ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บ่าวสาวเข้าสู่พิธี
พี่ พี่ใส่ชุดคลุมอาบน้ำมางานแต่งเหรอ
ทำไมรังเกียจที่ฉันทำนายเสียหน้างั้นเหรอ
พี่ครับพวกเราอยู่นอกพื้นที่ พี่เด่นขนาดนี้ ผมก็กลัวสิ
ได้ งั้นฉันไม่ลงไปแล้ว
ขอเชิญคู่บ่าวสาวแลกเปลี่ยนแหวนได้
เชื่อฟังดีจัง แค่ชุดไม่พอดีตัวเท่าไหร่ พี่ ผมลงไปดูก่อนนะ อีกเดี๋ยวผมกลับมา
อืม
ได้ยินมาว่าคุณวาดรูปเก่ง งั้นคุณวาดภาพบรรยากาศงานแต่ง ถ้าวาดไม่เสร็จห้ามออกมา
เชื่อฟังขนาดนี้ไม่มีชีวิตชีวาเลย น่าเบื่อ
เชิญเจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวครับ
จุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บเลย
จูบเลยจูบเลยจูบเลย
ซึมซับความสุขเสร็จแล้ว ฉันควรไปได้แล้ว
รูปร่างก็ไม่เลวฮะ โสดไหม
โสด
นอนด้วยกันสิ
อะไรนะ
ไม่นอนเหรอ งั้นก็ช่างเถอะ
ภาพวาดดีขนาดนี้น่าเสียดายจัง หัวกะโหลกน่ากลัวจัง
นางนั่นหนีไปไหนแล้ว หล่อนทำลายงานแต่งฉัน
ได้ นอน ครั้งแรกเหรอหืม
ต้องให้บอกด้วยเหรอ
ถ้าคุณพูดเร็วกว่านี้ ผมก็จะอ่อนโยนกว่านี้
ไม่เหมือนกันเหรอ บนเตียงคุณอ่อนโยนมากเหรอ หรือว่ากินข้าวไม่อิ่ม
<laughs> คุณตายนะ เปิดไฟได้ไหม ผมอยากจะมองคุณ ผมอาบน้ำเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน พอได้ฉันแล้วก็หนีเลยงั้นเหรอ ใจร้ายจริงๆ นี่ ช่วยตามหาคนหน่อย ผู้หญิงคนหนึ่ง
เมื่อคืนเธอกล้ามาสร้างเรื่อง ในงานแต่งของฉันเหรอ
พี่วิริน เมื่อคืนฉันวาดรูปในห้องทั้งคืน ไม่ได้แย่งความเด่น แล้วก็ไม่ได้ก่อเรื่อง
ภาพวาดโดนหัวกะโหลกทับไปแล้ว ทำไมเธอไม่เฝ้าที่นั่นล่ะ
ฉันก็แค่หิว ก็เลยกลับมาก่อนเวลา
ฮะใครจะไปเชื่อคำโกหก วันนี้สามีไม่ได้มากับฉัน ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ แม่ ไม่ควรให้เธอมางานแต่งเลยค่ะ
นาดา ในฐานะสตรีตระกูลดัง เธอควรจะระวังภาพลักษณ์ เธอดูสิ งานแต่งงานทุกคนเอาแต่พูดถึงเธอ ดูน่าเกลียดขนาดไหน ไม่อายเลยเหรอ
นั่นสิ ไม่อายจริงๆ ใช่ค่ะแม่ เมื่อวานเธออยากไปเยี่ยมย่าด้วยนะ
พอได้แล้ว มารยาทไปไหนหมด ออกไปให้หมด ณดาอยู่ก่อน เธออยากไปสวนหลังบ้านเพื่อเยี่ยมใช่ไหม
ลุงใหญ่ ฉันอยู่ตระกูลวัฒนา ฉันเดินในบ้านนี้ไม่ได้เหรอคะ
งั้นเธอ คิดได้แล้วใช่ไหม
ฝันไปเถอะ
ขังเธอไว้
พ่อ คุณหนูตระกูลคีรีมาหานาดา
<laughs> ลุงใหญ่ ฉันออกไปได้ไหมคะ
แน่นอนว่าได้ตระกูลคีรีมีชื่อเสียงในเมืองอุดรเธอไปเข้าสังคมก็ดีฉันให้สองชั่วโมง
รำพา ผู้เธอจะไปเที่ยวไหนฉันไปส่งได้นะ
ไม่ต้องหรอกเราไปเองได้น่ารำคาญจริง
งั้นก็ได้ นาดา เธอมีเวลาสองชั่วโมงนะ รำพา เดินทางดีๆนะ
โรคจิตจริง ถ้ามาพูดเธอมีเวลาสองชั่วโมงไม่เป็นไรนะอย่าไปคิดเรื่องแย่ๆเลยบอกมาจะไปไหน
สนามบิน อังกฤษ
ฮะ จะไปยุโรปเหรอเธอขึ้นมาก็หนีออกจากบ้านแรงเบอร์นี้เลยจะไปยุโรปเหรอเธอขึ้นมาก็หนีออกจากบ้าน แรงเบอร์นี้เลย
ลอนดอน เรียนปริญญาโท ฉันจะไปเรียนต่อ
ว้าว ในที่สุดเธอก็จะได้เปล่งประกาย <laughs> อ๋อว่าแต่ แล้วคุณย่าของเธอล่ะ เธอยังไม่เจอท่านเลย
ฉันอยากเจอคุณย่า
ถ้าไม่มีคำสั่งของนายท่านห้ามคุณพบคุณผู้หญิงใหญ่
คุณย่า
น้องดาว ย่าอยู่นี่นะ น้องดาว
คุณย่า
รีบมาช่วยย่าเร็ว
คุณย่า
ย่าอยู่นี
คุณย่า
่น้องดาว
คุณย่า
น้องดาวรีบมาช่วยย่าเร็ว
คุณย่า พวกเขาไม่ให้ฉันเจอสามปีเต็มๆ ฉันไม่มีเหตุผลต้องอยู่แล้ว
เธอควรทำงี้ตั้งนานแล้ว คนตระกูลนี้ป่วยจิต นอกจากเธอนะ เธอจะไปโรงเรียนไหน
อิมพีเรียล
ให้ตายสิ ราชวิทยาลัยศิลปะ นี่มันอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
ทำไมนายยังหาไม่เจออีก ฉันบอกแล้วว่าเป็นคนที่ไปงานแต่ง ใส่ชุดกี่เพ้าตัวหนึ่ง แต่งหน้าอ่อนๆ หน้าตาสวยมาก สวยกว่าดาราอีก
พี่แน่ใจหรือว่าเธอไปร่วมงานครบรอบแต่งงานห้าสิบปี ของคุณตาผม
ณดาดูขบวนรถนั่นสิ ว้าวเท่สุดๆเลย ขบวนรถกันกระสุนใช่ไหมะ
มาจากเมืองอุดรเหรอ
คนต่างเมืองคนนั้นคุณชายระดับท็อปของเวียงพิง ฮะ
ตระกูลท็อปของเวียงพิง
เธอไม่ค่อยเที่ยวเธอเลยไม่รู้ตระกูลดังเวียงพิงแบ่งเป็นสว่างกับมืดแต่ไหนแต่ไรก็ไม่ถูกกันคนที่มาขบวนนี้คือคุณชายน้อยฝ่ายเงาได้ยินว่าวิธีการของเขาโหดเหี้ยมมากถูกเรียกว่าฉลามขาวทะเลสากล เรือในทะเลก็ของเขาหมด
ฉลามขาวทะเลสากล
ดูเหมือนนามสกุลไตรรงค์
ไตรลงตะรงแห่งเวียงพิง
นี่ณดาดูสิรีบดูรถคันกลางมีคันเดียวในโลกเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้นี้
รีบไปกันเถอะ
เออได้
พี่ ที่นี่ไม่ใช่ถิ่นเรา พี่จะให้ผมหาได้ไง แถมยังเป็นแขกงานคนอื่น
นายเก่งมากไม่ใช่เหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่พัดผมก็เพิ่งเคยมาเมืองอุดร แถมยังใช้มาตรการพิเศษไม่ได้ ผม รอเดี๋ยวนะ พี่ ดูเหมือนจะมีคนเห็นคนนั้นแล้วนะกำลังไปสนามบิน
สนามบินเหรอ กลับรถ
นาดา เธอไปเถอะ เรื่องเงินไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ฉันมีเงิน เธอจำได้ไหมปีที่แล้วฉันวาดภาพในห้องใต้ดินบ้านเธอ
เธอว่าห้องเธอเล็กเกินไป เลยวาดภาพใหญ่ๆ
อืม ฉันส่งมันไปที่หอศิลปะแล้วก็ขายไปแล้ว ผู้ซื้อใจกว้างมาก ราคาเกินกว่าที่คาดไว้มาก
คุณผู้หญิง ที่นี่คือหอศิลป์อรุณา คุณยังมีผลงานอื่นอีกไหมครับ คือว่างี้ครับ ภาพที่คุณฝากไว้มีคนยินดีซื้อในราคาสิบเท่า
ตอนนี้มีแค่ภาพนี้ค่ะ สะดวกบอกชื่อผู้ซื้อไหมคะ
เอ่อ ผู้ซื้อไม่ได้แจ้งข้อมูลครับ แต่คนที่มาซื้อบอกว่าตราบใดที่คุณมีผลงานก็จะซื้อในราคาสูงสูง
สิบเท่า พระเจ้าช่วย เธอนี่เป็นอัจฉริยะจริงๆ แสดงว่าเธอ plan ตั้งแต่ปีที่แล้วสินะ ละเอียดรอบคอบขนาดนี้ ไม่แปลกที่ตระกูลวัฒนาไม่รู้
พอฉันไปแล้ว เธอคงต้องโดนด่าไปด้วย
โธ่โดนด่าแล้วไง เรารู้จักกันมาตั้งแต่สิบสองขวบ ตอนนั้น พ่อแม่เธอยังอยู่ เธอเหมือนดวงดาวที่เปล่งประกาย
รำพา เธอพาณดาไปที่ไหน
ไปไหนก็เรื่องของฉัน
ณดาติดต่อไม่ได้ เราตามหาจนจะบ้าแล้ว ฉันรู้ว่าพวกเธออยู่ด้วยกัน รีบบอกมาว่าอยู่ที่ไหน ไม่งั้นฉันจะ
ไม่งั้นจะทำไม เฮ็ด แกนี่มันโคตรโง่เลย
ทำไมพูดกับฉันแบบนี้ณดาเป็นเด็กดี อย่ามาทำเธอเสียคน ฮัลโหล ฮัลโหล
นาดา เธอรีบไป รีบไป รีบไป ไปเร็ว
ลองไปหาดูทางนั้น คุณหนูรองอยู่ตรงนั้น คุณหนูรอง หยุดก่อนครับ นัดดา ทำไมไม่เชื่อฟังอีกแล้ว นัดดา ทำไมไม่เชื่อฟังอีกแล้ว
คุณลุงมงคล ตามหานาดาเหรอคะ พวกเราแยกกันนานแล้ว
สวัสดีครับ ผมขอถามหน่อย เมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นใช่คุณหนูรองวัฒนาไหมครับ
คุณคงดูคนผิดนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ พี่ครับ ไม่ใช่เธอ ดูผิดไปแล้ว เป็นคุณหนูรองตระกูลคีรี เพิ่งจะถูกคนที่บ้านมารับกลับ พี่ พี่น่ากลัวมากเลย สรุปแล้วเธอติดหนี้เท่าไหร่ ถึงได้ตามล่าขนาดนี้
ใครบอกว่าเธอติดหนี้ฉัน
แล้วเราตามหาเธอขนาดนี้ทำไม แทบจะพลิกทั้งเมืองแล้ว
ออกเดท
ฮะ ณดา เธออยู่นี่จริงด้วย เธออยู่นี่จริงด้วย
พี่ไม่มีสมองขนาดรู้ว่าฉันอยู่นี่เหรอ ลุงใหญ่เป็นคนบอกใช่ไหม เขารู้ว่าฉันหนีไม่ได้ ก็จะมาที่สุสานเพื่อเยี่ยมพ่อแม่
อย่าคิดว่าคนอื่นโง่นักเลย
เป้าหมายของพวกคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ แค่ได้ยินจากตระกูลคีรีว่ารำพาอยู่นั่น ลุงใหญ่เลยส่งคนไปใช่ไหม
ปิดล้อมสนามบินตระกูลคีรีหารำพาเจอที่สนามบิน นัดดาน่าจะอยู่กับเธอ
ครับ
แกไปที่สุสานเธอมีแผนการเยอะป้องกันไว้ก่อน
ณดา เธอเจอเจ้าเล่ห์กว่านี้อีกไหม
เล่นใหญ่จริงๆนะ
ฮะ
พี่ทำร้ายฉันซ้ำๆต่อหน้าพ่อแม่ ไม่กลัวอะไรของพี่สับพี่เป็นพันชิ้นเหรอ
ไม่กลัวคนตาย แล้วฉันก็ไม่ยอมรับผู้หญิงนั่นเป็นอาเล็ก
ก็ใช่ ในเมื่อแม่ฉันสวยกว่าแม่พี่เป็นหมื่นเท่า สวยมากจนพ่อพี่ไม่ยอมให้พ่อแม่ฉันฝังด้วยกัน พี่รู้ไหมพ่อพี่ป่วยจิต เขากับแม่ของฉัน เอาสิ ตีเลย ทายสิ ถ้าใบหน้าที่เหมือนแม่ของฉันถูกทำลาย พ่อพี่จะคลั่งแค่ไหน
เดิมทีแม่ของฉันไม่รู้เรื่อง เธอทำลายครอบครัวฉัน ทำไมเธอถึงร้ายกาจอาฆาตแรงขนาดนี้
พวกพี่บังคับฉัน พี่เพชร พี่เพชรโกหกวิรินต่างหากที่ทำใจกันแตก
นัดดา โกหก ไม่เชื่อฟัง ต้องถูกขังต่อ
ฉันรู้ว่าไม่ใช่เธอ แต่วีริน เป็นน้องสาวของฉัน เธอหาเรื่องใส่ตัว ยึดโทรศัพท์ของเธอ พาตัวเธอไป ขออภัยด้วยครับคุณหนูรอง
ไอตัวตลก
พี่พัด พี่ครับ ข้อมูลพนักงานหญิงในงานเลี้ยงอยู่นี่หมดแล้วนี่คือรูปถ่ายพวกเธอ
พนักงานเสิร์ฟ
ใช่ครับ ตามที่พี่บอก detail ชุดว่าที่พี่สะใภ้ มันคือชุดของพนักงานเสิร์ฟเลย กี่เพ้าเขียวครามหรือสีแดงชาติ
เธอไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟ เธอหน้าตาสวยกว่าดาราอีก นายก็ยังชมเธอเลย นายจำไม่ได้เลยเหรอ
ถ้าไม่ใช่เด็กเสิร์ฟ ก็ยิ่งหายากเลย งานเลี้ยงครั้งที่แล้วคนเป็นพัน คนที่ต้องหาไม่มีชื่อไม่มีแซ่
อืม ก็ไม่เลว
ถ้าอยากเมื่อไหร่ก็มาหาผม อย่าไปหาคนอื่น หยิ่งจังนะ ปลดล็อกและเพิ่มผมเป็นเพื่อน เอ็น ดี น่าจะเป็นตัวย่อชื่อของเธอนะ
พี่ ไม่ใช่ว่าพี่มี contact เหรอ แล้วทำไมยัง <laughs> ยังไม่ได้รับ add ผมจะไปตรวจสอบรายชื่อแขกทั้งหมดในวันนั้น
คุณไม่ควรให้ผมหาเจอ คุณควร รีบให้ผมหาเจอ
นาดา เธอกล้าหนีออกไปเหรอ เธอตายแน่
ได้ยินว่าพี่จะหย่า พี่เคยเลี้ยงคนนอกเป็นสิบ
นาดานางสารเลว
พี่จะโกรธอะไร เรื่องพวกนี้พี่รู้อยู่แล้วนี่ ก็วัฒนาอยากเกาะตระกูลเดช นี่แต่งวันแรกก็เบื่อแล้ว บอกมาสิว่าทำไม
วีริศ
ณดาหนีออกไปเอง ผิดกฎระเบียบของสตรี สมควรโดนสั่งสอน
ใครตบเธอ
เอ๊ะ มงคลคุณกล้าตีลูกฉันเหรอ โถลูก
ฉันก็แค่แรงอาฆาตแรงแค้น
แม่ครับดูนี่สิ
ตายแล้ว
ตามฉันมาที่ห้องหนังสือ ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาฉันคงให้อิสระเธอเกินไป <laughs> พรุ่งนี้ย่าของเธอจะเข้าห้อง ไอ ซี ยู
หมายความว่ายังไง
<laughs> คนแก่นะทนความตื่นเต้นไม่ได้ ถ้าเธอยังหนีออกจากบ้านอีก ท่านจะไม่ได้แค่เข้า ไอ ซี ยู แล้ว
เธอเป็นแม่ของคุณนะ คุณบ้าไปแล้วเหรอ
ฉันไม่เข้าใจว่าเธอพูดอะไร แม่ของฉันป่วยก็ต้องเข้ารับการรักษาอยู่แล้ว ลุงใหญ่จะหวีผมให้สวยๆนะดีไหม
ค่ะ
แล้วพวกเราก็ติดหนี้เข้าไปด้วยกิ๊บติดผมสวยๆฮะ
ค่ะ
น้องดาว น้องดาว มานี่ มานี่ลูก มาหาย่ามา ตราบใดที่ย่ายังอยู่ ย่าจะคอยทนุถนอม ปกป้องเธอ จะไม่ให้ใครมาทำร้ายเธอ ได้เด็ดขาด น้องดาว น้องดาว ย่าอยู่นี่นะ ย่าอยู่นี่นะ น้องดาว น้องดาวรีบมาช่วยย่าเร็ว น้องดาว ปล่อยฉันนะ ห้ามแตะต้องน้องดาว ห้ามแตะต้องน้องดาวของฉัน น้องดาว
นัดดา ดูสิ ผมยุ่งไปหมดเลย พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เด็กดี เด็กดี ท่องคำสอนหญิงให้ฟังหน่อยสิ
แม่ แม่ว่านาดาหนีก็หนีไปสิ แต่พ่อก็ยังตามกลับมา เมื่อก่อนอาเล็กก็ทรยศตระกูลเพราะความรัก เธอไม่นับว่าเป็นคนของตระกูลด้วยซ้ำ
เธอไปเตรียมเสื้อผ้าสวยๆให้ณดาหน่อยสิ พอพ้นการกักบริเวณ รีบหาตระกูลดังแต่งงานซะ
แม่คะ ถ้าทำงานแต่งฉันพัง ทำไมแม่ยังจะวางแผนให้อีก
ฉันไม่ได้ให้หาลูกเขยดีๆให้ แค่มีอำนาจมากกว่าตระกูลวัฒนา ครอบงำพ่อเธอได้ ไม่ว่าจะคนบ้าหรือคนโง่ ถ้าเธอไม่แต่งงานออกไป บ้านนี้ จบเห่แน่
ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร ต้องตามเธอกลับมาให้ได้ นี่พี่ประยุทธ์ ณดาออกไปเที่ยวกับรำพา นี่เป็นเรื่องที่น่ายินดี ไม่ควรจะรบกวนหรอก แต่คุณย่าณดาสุขภาพไม่ค่อยดี สงสัยโทรศัพท์ของณดาแบตหมด ติดต่อไม่ได้เลย พี่ดูสิ
แม่ พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ไม่มีอะไร ลูกสาวโตแล้วห้ามไม่ได้ ห้ามไว้จะเกิดเรื่องอ้อว่าแต่ เรื่องนี้ อย่าให้พ่อกับณดารู้นะ
อีกสองสามวันเมืองอุดรจะมีการจัดปาร์ตี้ ใครๆก็มากัน เดี๋ยวจะพาเธอไปที่นั่นค่ะ
แน่ใจเหรอว่า เธออยู่ที่นี่
ในงานแต่งงานห้างานนี้มีงานหนึ่งที่เมืองอุดรเป็นการแต่งของตระกูลเดชและวัฒนา ผมไม่ควรไปถามแล้ว แต่ว่าถูกสั่งปิดปากหมด
ปิดปาก <laughs> เธอเนื้อหอมมากเหรอ
พี่ฉลาดมาก คุณชายโสดตระกูลดังต่างพากันสอบถาม ปาร์ตี้ส่วนตัวในวันนี้ก็เป็นงานรวมตัวของคุณชายตระกูลดัง จะต้องมีข่าวเธอแน่นอน
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
네가 있는 곳에 나도 함께 할게.
네가 가는 곳에 나도 함께 갈게.
พี่พัฒน์บุรี
เธอ เอง
You're my only one way. 오직 너를 원해.
ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จัก นี่คือณดาน้องสาวฉัน เป็นเด็กดี เชื่อฟังมาก ถูกเลี้ยงดูในคฤหาสน์ไม่เคยเจอคนนอกมาก่อน
คุณนาดาใช่ไหมครับทำไมไม่เคยเห็นหน้าเลย
เป็นน้องสาวแท้ๆไหมแต่กูมัทนานี่ซ่อนคนเก่งจริง
ใช่ น้องสาวแท้ๆเลย
ผู้หญิงคนนี้ชื่อนาดาเป็นคุณหนูรองตระกูลวัฒนา ปีนี้อายุยี่สิบสองปีถูกเลี้ยงดูในคฤหาสน์ไม่ค่อยเข้าสังคม
เป็นแบบนี้ตลอดเหรอ เรียบร้อยว่านอนสอนง่าย
ไม่ใช่คนอารมณ์ร้ายเป็นเด็กดีแต่ไม่ได้รับความรัก
เป็นเด็กดีจริงๆ ฉันไม่สนว่าจะใช้วิธีไหนหลอกเธอมาที่นี่
ปกติคุณณดาเล่นกีฬาอะไรครับ เล่นกอล์ฟเป็นไหมผมสอนให้ได้นะ
บริษัทของผมช่วงนี้มีหนังฟอร์มยักษ์สองเรื่อง ถ้าคุณสนใจผมจะพาไปดูกองถ่ายนะ
คุณณดาครับ ดื่มกับผมได้ไหมครับ
ขอโทษค่ะ ฉันคอไม่แข็ง
ร่วมมือหน่อยสิ วันนี้เธอเป็นตัวแทนของตระกูลนะ ถ้าทำตัวไม่ดี พ่อจะโกรธเอานะ คุณชายจีระเหมาะที่สุด ชอบเล่นพนันหนักพอตัว ฐานะตระกูลสูงกว่าเรา ตระกูลวัฒนาอยากยุ่งก็ยาก
พี่หุบปากไปเถอะ ท่านตระกูลพี่โง่ที่สุดแล้ว
เธอ ตระกูลเรากับฮิรันมีงานร่วมกัน ชนแก้วหน่อย
คุณณดาให้เกียรติดื่มเหล้าคงถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ เฮ้ยใครวะ <laughs> เท่าแก่ดันใน วันนี้คุณอยู่ที่นี่ได้ยังไง ขอโทษทีเดี๋ยวผมจะส่งเหล้าสองแก้วชดเชยให้ทุกท่าน คุณหนูรองณดาผมจะนำทางไปล้างมือ
พี่วิริน
เอ๊ะ คุณชายจิระต่อหน้าสาวต้องเป็นสุภาพบุรุษ เดี๋ยวผมเลี้ยงเหล้าสองแก้ว ได้เลย เชิญครับ คุณณดาคงไม่ชินกับบรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมข้างหน้าเป็นเรือนกระจกกลางแจ้งล้างมือเสร็จคุณไปพักผ่อนได้
ไม่ใช่หนู ปล่อยหนูไป ไม่ใช่หนู ปล่อยหนูไป ไม่ใช่หนู ปล่อยหนูไป ล็อกประตู กักขังไอ้ลูกหมาฉันจะฆ่าแก
พระเจ้าช่วย แววตาฆ่าคนได้เลย ไหนว่าเด็กดีไง
คุณนะดา
ถามมาแล้วเหรอ
ชื่อไม่เลวณดาจาก บทกวี
คุณชื่ออะไร
ผมชื่อพัด
คุณดุจังนะ
ไม่หยิ่งเท่าคุณหรอก หยิ่งจนตามไม่ทัน
คุณยังโสดไหม
I don't know. I think I'm dying. Hold up, I'm invincible. Yeah, I'm like yes, yes and no.
นอนด้วยกันอีกสิ
รีบร้อนจังนะ
ช่วยไม่ได้กฎเคร่งมากต้องกลับไปในหนึ่งชั่วโมง
กฎเคร่งครัดก็เลยออกมาหาคู่นอนเหรอ เด็กดีที่ตระกูลวัฒนาเลี้ยง ทำไมครางบนตัวเพราะขนาดนี้ล่ะ
เสียงครางคุณน่าสนใจกว่าเยอะ
พอแล้ว ผมไม่ได้มาเพื่อทะเลาะ ผมก็แค่รู้สึกโกรธที่คุณไม่ยอมรับแอดผม เมื่อกี้ที่ผมใส่อารมณ์ ผมขอโทษนะ
มือถือของฉันถูกยึด ตกลงจะนอนไหม
ทำไมพกของน่าเกลียดมาอีกแล้วล่ะ ไม่คู่ควรกับคุณเลย
แล้วอะไรที่คู่ควร
ก็ผมไง
นัดดาอยู่ข้างในใช่ไหม ถอยไป เธอแอบมีผู้ชายใช่ไหม
คุณวิรินใจเย็นก่อน ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ใครจะบุกเข้ามา เฮ้ย คุณวิริน ปล่อยนะ วิริน
นัดดา คราวนี้เธอตายแน่ นัดดา คราวนี้เธอตายแน่ ให้ตายสิ ทำไมไม่มีใครเลย
นี่ รีบมากเลยเหรอ ผมปีนหน้าต่างมาส่งเลยนะ จะไม่ขอบคุณเหรอ
วีรินเปิดประตูห้องไม่เจอฉันต้องโทรหาลุงใหญ่แน่นอนฉันต้องรีบกลับไป
พูดถึงโทรศัพท์ คุณโตขนาดนี้แล้วยังโดนที่บ้านยึดอีก ใช้ของผมสิ ไม่มีรหัสผ่าน ป้องกัน การติดตาม ระดับข้อมูลสูงสุด
ไม่ได้ฟอร์แมต
ดูได้เลย คุณไม่สงสัยเหรอว่ามีอะไร
มีอะไรให้สงสัยกัน ตอนนี้ระบบคู่นิยมจะตาย อนุมัติแล้วจะไปละ
อย่าลืมตอบข้อความนะ
เราเปิดถึงกี่โมง วงจรปิดครอบคลุมถึงไหนบ้าง
ถึงตีสอง ครอบคลุมอาคารทั้งหมด
คุณชายพัฒน์วันนี้ฉันไม่ได้คุยกับใคร แล้วก็ไม่มีใครมาส่งฉัน และฉันก็ไม่เคยเจอคุณ เด็กดีไม่นัดเจอใครส่วนตัว
ถ้ามีความรักที่ถูกที่บ้านด่าเป็นปัญหาจริงๆได้ ถ้าคุณยิ้มแบบนี้อีกคุณเชื่อไหมว่าผมจะจับคุณมัดไปแต่งงานทันที โกรธแล้วเหรอ
ถ้าคุณทำได้จริงก็รีบๆหน่อย
นัดดา นัดดา เมื่อกี้เธอพูดอะไรนะ?